ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับรีวิวแคนนะครับเกรดปานกลางนะครับไปหาผมว่ามันเป็นเกรดมืออาชีพพุ่นแหละมันดังดี ห้างเทือเกรดปานกลางกระดังดีท่อกันได้กับอัน เกรดอันมืออาชีพครับ <laughs> อันนี้ส่งต่างประเทศครับไป Denmark ครับไปประเทศ Denmark ได้ละเด้อรีวิวให้ฟังครับเดี๋ยวสิเซ็นลายชื่อให้อยู่ดอกเซ็นลายเซ็นให้ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนบางคนเพิ่นว่าโอ้อาจารย์เซ็นลายเซ็นให้น้ำแนวสั่นอยากได้ได้ครับผมจัดให้ครับบ่มีปัญหาบ่ใช่ปัญหาเป็นการยืนยันว่าได้รับจากทิวลี่คนไม่ขาดแคลนนะครับเอาฟังเสียงก่อนนะครับอันนี้ G minor นะครับ G หรือ F อะจำบ่ผิดก็ตามนั่นล่ะประมาณ G ล่ะ G G minor ล่ะครับ เอาฟังเสียงครับ เอาไรไง <coughs> ไปประเทศ ต่างประเทศก็ส่งเด้อส่งประจำมันล่ะส่วนมากก็ไปอเมริกา นะครับ อ่าท่านใดสนใจแคนติดต่อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนได้นะครับ โทรเข้ามาเลยครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับพี่น้อง โทรจับจองเข้ามาทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับอ่าเกรด ปานกลางนะครับ เกรด ปานกลางนี่ สร้างเพิ่นว่าตอนนี้มีกำลังเช็ดเข้ามาใหม่สามสี่เต่านะครับ ท่านใดอยากได้จับจองเข้ามาได้เลยในเกรดแบบนี้แหละครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับบ่ได้รอคิวโดนนะครับ แต่ว่าเป็นคีย์ G กับคีย์ A นะครับ มีเหลือเหลืออยู่สามสี่เต่านี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยส่งที่ลูกค้า เพิ่นสั่งตะโดดแล้วนะครับ น่าจะครบเบิดแล้วนะครับ สำหรับที่ผู้ใดบ่ทันได้ได้นะครับอยากได้ไหมบ่อยากบ่อยากถ่าดนบ่อยากถ่าเป็นหลายอาทิตย์ ติดต่อเข้ามาครับทิวลี่คนไม่ขาดแคลนครับในไอ้แคนเกรดปานกลางเนี่ยแต่ว่าเกรดมืออาชีพนี่ก็รอคิวอยู่นะครับ เพราะว่าสร้างคนกำลังเฮ็ดเพราะมันคนละสร้างคนละคนนะครับ เกรดฝึกหัดผมก็อีกสร้างหนึ่งเกรดมืออาชีพก็เอาติดต่ออีกสร้างหนึ่งเกรดปานกลางก็ติดต่ออีกสร้างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้กำลังโฆษณา เกรดปานกลางนะครับ ที่พี่น้องยังคิดว่าทุนทรัพย์ ประมาณ สามพัน กว่าบาทนี่ยังบ่ทันได้หนักบ่ได้หลายพอดีเอากะสามารถติดต่อมาหาผมได้ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนมีแคนให้จำหน่ายครับ นะครับสวยๆงามๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ